อันนี้ก็จะเป็นเหรียญรุ่นแรกพระพุทธโกศัย ของเมืองจังหวัดแพร่นะครับ สร้างเมื่อปีพศสองสี่เก้าแปดนะครับ ก็จะมีด้วยกันทั้งหมดสี่บล็อกนะครับ อันนี้เป็นบล็อกบล็อกที่สามนะครับ บล็อกที่สามก็จะดูตรงนี้นะครับ
โปรดทราบ
ดูตรงซอกแขนนะครับ
ขบวนเที่ยวบินพิเศษเลขที่
ซอกแขนก็จะมีตุ่มๆเนื้อนะครับ แขนตุ่มเขาเรียกแขนตุ่ม แล้วก็
กรุงเทพอภิวัฒน์
ไม้เอกพอพานนะครับ แขนตุ่มไม้เอกพอพาน
ถึงไทยเวลา
นี่นะครับ
สิบสอง
วิธีการดูเป็นเหรียญยุคเก่านะครับ ก็ ดูหูเหรียญนะครับ ดู
ลูกค้าจอดปกติจะเข้าสู่
ดูธรรมชาติของเหรียญนะครับ
สาม
นี่ครับ ตัวตัดก็แทบไม่เห็นแล้วเหรียญใส่มาหน่อยนะครับ เป็นเหรียญนิยมของจังหวัดแพร่นะครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่นะครับ ดูรายละเอียดความคมชัดนะครับ
Special Express
ก็จะมีทั้งหมดสี่บล็อกนะครับ บล็อกแรกคือ
Arriving.
บล็อกหนึ่งนิยมสุดก็คือไหลขีดนะครับ ราคาก็จะแตกต่างกันไปไหลตรงนี้จะมีขีดนะครับเนี่ยตรงนี้ขีดจะมีขีดขึ้นมาเป็นเส้นนะครับ แล้วก็ไหลสองขีดนะครับ ไหลสองขีดไม้เอกพอพานนะครับ ทั้งทั้งสามบล็อกนี่ไม้เอกพอพานหมดเลยนะครับ มีบล็อกที่สี่บล็อกเดียวนะครับ ที่ว่าไม้เอกรอเรือนะครับ ตรงไม้เอกรอเรือราคาก็จะลดหย่อนลงไปนะครับ ก็ดูพิมพ์ใช่นะครับ ดูพิมพ์ใช่ ดูบล็อกตรง พิมพ์ใช่บล็อกตรง พิมพ์ใช่บล็อกตรง ก็ ซื้อได้เลยนะครับ ก็เป็นเบสิกในการดูเหรียญเหรียญเก่านะครับ เล่นไม่ยากนะครับ ขอบคุณครับ